สวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสุผุสุคนมื้อนี้ก็มาพบพ่อยายนิวคือเก่าละจ้ายายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัยซอแอนอรดีบอสบิ๊กเนาะพี่น้อง ค่ายโตเกียวมิวสิคของพวกเฮาเนาะค่ะ รักก็คือรักพี่ชายที่แสนดีบอยศิริชัยเกิดอีหยังขึ้นเนาะที่นี่พี่น้องจ้าคือว่าพยาบาลฟินแลนด์เพิ่นก็ได้แชร์โพสต์แบบนี้เนาะพี่น้องจ้าเพิ่นนั่นไลฟ์สดนำกัน แล้วก็ว่าเขียนนั่น รักก็คือรักพี่ชายที่แสนดีบอยศิริชัย love love บอยศิริชัยเพิ่นก็ไลฟ์สดโตเกียวมิวสิคแล้วก็แฮชแท็กบอยศิริชัยเนาะพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆท่านกำลังไหลเข้ามาแสดงความคิดเห็นนำพี่น้องจ้าบอสบอยหล่อมากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็หล่อไม่เบาเลยค่ะ สวัสดีค่ะบอสทั้งสองน่ารักมากค่ะ ลูกสาวพ่อบอยแม่แอนน่ารักมากค่ะ แม่น้องเพชรน้องพลอยเป็นตาหักพี่น้องจ้า เอฟ ซี กำลังไหลเข้ามา หลายหลายพี่น้องจ้าลูกเนาะลูกสาวพ่อบอยแม่แอนน่ารักน่ารัก เก่งคือกันคักสอนน้องทั้งสองบอสโจนยมนินเพิ่นก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นนำพี่น้องจ้า น้องทั้งสองเก่งหลาย พี่น้องน่ารักกัน รักอยู่แล้วยิ่งกว่ารักเดิมๆน่ารักมากค่ะ มักอายน้องคู่นี้นำกันเว้านัวหัวม่วนฟังเพลินดี หาเวลาไลฟ์อีกเนี่ยเด้อจ้า สุดยอดคนรุ่นใหม่ไฟแรงบอสบิ๊กและบอสบอยศิริชัย ปาดสำอ้ายละแก้มอุ้ยตุ้ยไผบอสบิ๊กไผบอสบอยละนี่ เอฟ ซี เพิ่นก็เข้ามาแซวเล่นเนาะพี่น้องจ้า จัดเพลงคู่ซึ้งๆ สักเพลงนะครับ คืนนี้ไลฟ์สด น่ารักอ้ายน้องเก่งทั้งสองจ้า แม่นพี่น้องจ้าบอสบอยศิริชัยอันซอแอนออรดีเพิ่นก็เก่งอันบอสบิ๊กกะแฮงเก่งอันเจริญรุ่งเรืองขายโตเกียวมิวสิคเนาะพี่น้อง พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังเด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวมีข่าวสารยายนิวก็สิมาเว้าสู่ฟังคือเก่าล่ะจ้า บ๊ายบาย thank you.